สำหรับตอนนี้เรามาอธิบายเกี่ยวกับการเลื่อนชั้นนักโทษเด็ดขาดกันค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการเลื่อนชั้นนักโทษเด็ดขาด ก็เพื่อส่งเสริมให้นักโทษเด็ดขาดมีความประพฤติดี และอยู่ในระเบียบวินัย มีความสำนึกรับผิดชอบตนเองและส่วนรวม โดยนักโทษเด็ดขาดที่ประพฤติดี และผ่านการประเมินพฤติกรรม จะได้รับพิจารณาการเลื่อนชั้นที่สูงขึ้น เพื่อที่จะสามารถขอรับประโยชน์ต่างๆ ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้านักโทษเด็ดขาดประพฤติตนไม่ดี ก็อาจจะถูกลดชั้นได้เช่นกัน และประโยชน์ที่ได้รับต่างๆ ก็จะลดลงตามไปด้วย โดยเราจะแบ่งประเภทการเลื่อนชั้นนักโทษเด็ดขาดมี 2 ประเภท ดังนี้ 1. การเลื่อนชั้นนักโทษเด็ดขาดกรณีปกติให้เลื่อนตามลำดับชั้น ครั้งละ 1 ชั้น 2. การเลื่อนชั้นนักโทษเด็ดขาด กรณีมีเหตุพิเศษ อาจเลื่อนชั้นก่อนเวลา หรือเลื่อนข้ามชั้น ลำดับชั้นของนักโทษเด็ดขาด โดยเรียงลำดับชั้นจากชั้นต่ำสุดแบ่งเป็น 6 ชั้นด้วยกัน มีดังนี้ 1. ชั้นต้องปรับปรุงมาก 2. ชั้นต้องปรับปรุง 3. ชั้นกลาง 4. ชั้นดี 5. ชั้นดีมาก 6. ชั้นเยี่ยม ต่อไปคือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลื่อนชั้นนักโทษเด็ดขาด ซึ่งจะเขียนอธิบายตามหน้าจอเลยนะคะ
หากท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัย หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่กรมราชทัณฑ์ตามช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ
และยังสามารถติดตามชมคลิปวิดีโอภารกิจอื่นๆ ของกองทัณฑปฏิบัติได้ด้วยการสแกน QR Code ด้านล่างนี้เลยค่ะ